ไม่ต้องมาขู่หรอกค่ะ อย่าเห่าอย่างเดียว เห่ามันไม่ได้ช่วยอะไร จะทำอะไรก็ทำไปเลย แค่เห่า เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอาไปพูดต่อ เพราะไม่ยอมทำจริง ลูกน้องปากแซบขนาดนี้ เลิกจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นแสน ทั้งที่ทำผิดซ้ำหนังสือเตือน เรื่องนี้นายจ้างพลาดไปนิดเดียว พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พอได้รับเกียรติเรียนเชิญเป็น speaker ในงาน Job Connect 2025 ก็ต้องขอขอบคุณทาง True Digital Park มากๆเลยนะคะ ที่ได้มอบโอกาสให้พลอยได้เข้าไปร่วมแชร์ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน ในหัวข้อลางานไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นสิทธิ์ของคนทำงาน เพื่อให้คนทำงานนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานในวันนั้น ได้รู้สิทธิ์ของตัวเองตามกฎหมายแรงงานด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้เจอพลอยนะคะ ก็พลอยยังมีกิจกรรมอื่นๆ ที่จะตามมาอีกมากมาย สามารถกดติดตามกระดิ่งกิ้งๆ lawเคลียร์ได้เลยค่ะ ทีนี้เรากลับมาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ คดีนี้ลูกจ้างเขาเริ่มเข้าทำงานในวันที่ 1 ตุลาคม 2561 ตำแหน่งงานสุดท้ายคือผู้จัดการโครงการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เงินเดือนอัตราสุดท้ายคือ 80,000 บาท และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2563 นายจ้างได้มีหนังสือเลิกจ้าง ลูกจ้างก็เลยฟ้องนายจ้างขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม และเงินโบนัส เงินโบนัสพิเศษ ค่าจ้างค้างจ่าย ค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี ค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าพร้อมกับดอกเบี้ยค่ะ ทีนี้นายจ้างก็เลยอ้างว่า ก็ในเมื่อลูกจ้างคนนี้เขามีผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานมาโดยตลอด แถมได้มีหนังสือตักเตือนแล้วก็ยังทำได้ไม่ดี ไม่มีการพัฒนาตัวเองเลย แถมยังมีการจงใจขัดระเบียบหรือคำสั่งนายจ้างอีกด้วย ทีนี้ศาลแรงงานกลางก็พิจารณาแล้ว พิพากษาให้นายจ้างจ่ายเพียงค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี 3,205.337 บาท พร้อมกับค่าชดเชย 240,000 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย ส่วนคำขออื่นให้ยกแล้วลูกจ้างก็อุทธรณ์ค่ะ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษก็ได้มีการตรวจสำนวนประชุมปรึกษากัน ศาลแรงงานก็รับฟังข้อเท็จจริง พร้อมกับวินิจฉัยว่าตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างเขาได้มีการประเมินผลงานเป็นรายไตรมาสในปี 2562 แล้วผลการประเมินของลูกจ้างนั้นก็ต่ำลงมานะคะ มีข้อบกพร่องถึง 5 เรื่อง นั่นคือคุณส่งงานไม่ตรงกำหนดเวลา แล้วผลงานก็ไม่มีคุณภาพด้วย และเมื่อสิ้นสุดรายไตรมาสที่ 4 ปี 2562 ก็พบว่าพัฒนาการในการทำงานของลูกจ้างต่ำสุด คะแนนในการทำงานก็ไม่ได้มาตรฐาน มีข้อบกพร่องถึง 6 เรื่อง นายจ้างก็ได้มีการตักเตือนในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าเธอทำงานได้ไม่ดีขึ้นเนี่ย ฉันจะมีการพิจารณาถึงขั้นเลิกจ้างนะ ลูกจ้างเขาก็ยังไม่ปรับปรุงตัวเองนะคะ ไม่ส่งงานตามกำหนดเวลา แล้วก็ยังมีการลากิจโดยที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติอีกด้วย กรรมการผู้จัดการก็เรียกลูกจ้างคนนี้เข้าไปในห้องประชุมพร้อมกับหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคล ก็มีการถามถึงเรื่องงานและการขาดงานด้วย ลูกจ้างคนนี้ก็แสดงความไม่พอใจ พร้อมกับพูดว่าไม่ต้องมาขู่หรอกค่ะ อย่าเห่าอย่างเดียว เห่ามันไม่ได้ช่วยอะไร จะทำอะไรก็ทำเลยค่ะ แค่เห่าอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอาไปพูดเสียเปล่า เพราะไม่ยอมทำจริง กรรมการผู้จัดการเขาเจอแบบนี้เขาก็เห็นว่าในเมื่อฉันให้โอกาสลูกจ้างคนนี้มาหลายครั้งแล้ว ลูกจ้างก็ยังมาพูดแบบนี้ใส่อีก ซึ่งเป็นการดูหมิ่นกรรมการผู้จัดการนะคะ เลยขอสั่งให้หัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคล ออกหนังสือเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ทันทีเพราะว่าการกระทำของลูกจ้างคนนี้ทำให้นายจ้างเสียหาย ต้องอับอาย เสียชื่อเสียง ขาดความเคารพในการบริหารจัดการภายในองค์กร มีการจงใจขัดคำสั่งไม่ทำตามคำสั่งของนายจ้างเป็นประจำอีกด้วย เป็นความผิดที่ร้ายแรง ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 583 นายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา 17 พรบคุ้มครองแรงงาน และยังถือว่าไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมด้วย ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมค่ะ แต่ทีนี้ก็มีจุดพลิกนะคะ สังเกตไหมว่าศาลมีการสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย เนื่องจากว่าอะไรคะ เพราะการเลิกจ้างในครั้งนี้ไม่ได้มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ลูกจ้างดูหมิ่นกรรมการผู้จัดการต่อหน้าหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคล จึงทำให้เขายังต้องจ่ายค่าชดเชย รวมถึงหนังสือเตือนทั้งหมดที่ให้ลูกจ้างเขาไปปฏิบัติตามกฎระเบียบในการทำงาน กระบวนการทำงาน พร้อมกับรับฟังคำชี้แจง เพื่อให้ลูกจ้างไปพัฒนาตัวเอง แต่ว่าในหนังสือเตือนนั้นก็ไม่ได้มีการระบุนะ ว่าลูกจ้างเขาทำผิดอะไร ที่ไหน อย่างไร และไม่ได้มีการห้ามทำผิดซ้ำด้วย หนังสือนี้จึงเป็นแค่การตักเตือนในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเท่านั้น ซึ่งไม่ถือว่าเป็นหนังสือเตือนตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 วงเล็บ 4 การที่ลูกจ้างเขาได้มีการอุทธรณ์ว่าฉันไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ ฉันไม่ได้ดูหมิ่นนายจ้างนั้น ก็ถือว่าเป็นการอุทธรณ์โต้แย้งดุลพินิจซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงนั่นแหละ แล้วคุณไปโต้แย้ง จึงห้ามไม่ให้อุทธรณ์นะคะ ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาแรงงานพ.ศ. 2522 มาตรา 54 วรรค 1 ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษจึงไม่รับวินิจฉัย พิพากษายกคำอุทธรณ์ของลูกจ้างค่ะ สรุปแนวคิดจากคำพิพากษานี้สั้นๆนะคะ ว่าด้วยเรื่องของมาตรา 119 เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย การที่เราจะออกหนังสือเตือนได้เพื่อให้มีผลตามกฎหมาย จะต้องเป็นการฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือขัดคำสั่งของนายจ้าง ซึ่งเรื่องของการทำงานไม่มีประสิทธิภาพ จะเตือนได้นั้นก็จะต้องเป็นกรณีที่ลูกจ้างเขาส่งงานไม่ตรงเวลาตามคำพิพากษานี้เนาะหรือว่าทำงานผิดกระบวนการทำให้งานเกิดความผิดพลาด แบบนี้สามารถออกหนังสือเตือนได้ แต่เน้นย้ำเลยว่าองค์ประกอบที่สำคัญคือ เราต้องบอกให้ชัดเจนว่าเขามีการทำผิดยังไงบ้าง ที่ไหนอย่างไร และที่สำคัญคือในหนังสือเตือนนั้นต้องบอกด้วยว่าห้ามทำผิดซ้ำอีก ถ้าทำผิดซ้ำจะมีการเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชย แต่ถ้าหนังสือเตือนของเราไม่ได้มีองค์ประกอบตามนี้นะคะ ต่อให้เตือนไปกี่ใบ แล้วนำมาเลิกจ้างก็ยังต้องจ่ายค่าชดเชยอยู่ดี ทีนี้มาในเรื่องของมาตรา 118 ก็ต้องบอกว่าแม้ลูกจ้างเขาจะทำผิดตามคำพิพากษานี้ไม่ว่าจะเป็นดูหมิ่นกรรมการผู้จัดการเนาะทำงานก็ส่งไม่ตรงเวลาผิดกระบวนการด้วย แต่เลิกจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชย เพียงเพราะนายจ้างพลาดไปนิดเดียวตรงที่ว่าคุณไม่นำเหตุการณ์เหล่านี้มาเป็นเหตุผลในการเลิกจ้าง ซึ่งจริงๆ ถ้านายจ้างนำเหตุผลนี้มาเขียนในหนังสือเลิกจ้างนะ ก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแล้ว แต่นายจ้างไม่นำมาเขียนในหนังสือเลิกจ้าง สุดท้ายก็ยังต้องจ่ายค่าชดเชยตามมาตรา 118 อยู่ดี ฉะนั้นลูกจ้างทำความผิดนายจ้างก็ต้องระวังนะคะนำมาเขียนในหนังสือเลิกจ้างให้ชัดเจนด้วยค่ะก่อนจะจบ EP นี้นะคะพลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา Q&A นิดนึงนะคะ ขอถามค่ะนายจ้างอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดี สั่งหยุดงานศุกร์เสาร์มา 5-6 เดือน โดยไม่ได้จ่ายลูกจ้างเลย มีความผิดไหมคะ คำตอบก็คือนายจ้างมีความผิดนะคะพอถ้านายจ้างจะสั่งหยุดงานหยุดได้ค่ะ แต่ก็ยังต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติ ยกเว้นว่าได้มีการพูดคุยกับลูกจ้าง แล้วลูกจ้างเขาก็ได้มีการยินยอมเนาะเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุและผลให้เห็นใจกันนิดนึงเนาะสมมุติว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆ ฉันขอหยุดงานในช่วงศุกร์เสาร์นะ และงดการจ่ายค่าจ้าง ถ้าลูกจ้างยินยอมนายจ้างทำได้ แต่กรณีนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นการมัดมือชกนะคะ อยู่ดีๆหยุดไปเลย แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างจึงถือว่าเป็นความผิด ทีนี้ถามถึงสิทธิ์ของลูกจ้างทำยังไงได้บ้าง เราก็สามารถเก็บหลักฐานไว้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการสั่งหยุดงาน ไม่ให้ทำงานแล้วก็หลักฐานการไม่จ่ายค่าจ้าง รวมถึงสัญญาจ้างที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วตามปกติเนี่ยเรามีการทำงานในวันศุกร์วันเสาร์นะ แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ด้วย แต่อยู่ดีๆมาเปลี่ยนเลย โดยลูกจ้างไม่ยินยอม ซึ่งกรณีนี้นะคะ อายุความ 2 ปี นับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างในแต่ละงวดที่นายจ้างเขาไม่จ่ายเรานั่นแหละ สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ